เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณเอกราชคุณสู่ขวัญผมขอแนะนำน้องหวานหวาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ชวนมาลองอ่านข่าวดูบ้างนะครับเห็นอ่านดูสีสันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยิ้มหวานสมชื่อเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเล่น
อืม
ค่ะ
สวยหวานสวย
ละคร
ค่ะ
หวาน
มาบางเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
คือพิธีกรครอบครัวบันเทิงเนี่ยเวลาอ่านข่าวผมสังเกตอยู่นิดนึง
ค่ะ
น้องหวานหวาน คือมักจะอ่านบางทีอ่านข่าวดารงดาราไปเรียกน้องบ้างอะไรบ้าง
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
เอาพิธีกรลองมาอ่านแบบที่เรียกดาราที่เป็นข่าวว่าพี่บ้างอาบ้างป้าบ้าง
อ๋อ
อืม ค่ะเป็นพี่ดีกว่าไหมคะ
ขวัญขวัญ
ขวัญขวัญ
พี่พี่ขวัญ
นั่นไง
ไบรท์ไบรท์หนุ่ยหนุ่ย
อืมขวัญขวัญไปไหม ยึด
ยืดยืด
โอ้น่ารักเลยค่ะพี่ยุทธ
คืออย่างอื่นโอเคหมดแล้วเราเว้นหน่วยๆอ่ะ มันดูดุยๆไงไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วหยุดยุดอ่ะ
ทำไมอ่ะนี่หวานหวาน
ค่ะ
ชื่อจริงของน้องหวานหวานก็คือ
อรุณภาพานิจจรูนค่ะอืม
อรุณณภาพานิจจรูน
ค่ะ ค่ะเพราะว่า
ได้ข่าวเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อนี้
ไม่ใช่ค่ะเมื่อก่อนเป็นชื่อเอ่อชื่อเล่นเนี่ยคือจุ๊กจิ๊กนิสรามานะวานิชค่ะก็คือหวานเปลี่ยนทั้งชื่อเล่นชื่อจริงแล้วก็นามสกุลเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าช่วงสามปีที่แล้วค่ะคุณพ่อหวานเสียอย่างกระทันหันซึ่งคุณแม่ก็หวานก็คือช็อกช่วงนั้นเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพาไปพบพระผู้ใหญ่
อืม
ซึ่งหวานก็คิดว่าไปทำบุญปกติแต่ปรากฏว่าท่านทักอะไรมาจนกระทั่งเราแบบตกใจใช่ทักหลายอย่างจนเราตกใจ
อืม ทักมันรู้สึกตรง
ใช่ค่ะมันตรงแล้วมันเป็นเรื่องที่บางครั้งเราไม่ได้บอกใครหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเชื้อชาติหรือสิ่งที่เราเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหวานก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อท่านทักมาเพื่อความสบายใจของคุณแม่ด้วยก็เลยเปลี่ยน
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
เพื่อให้
อืม
สติกลับมา
ใช่ค่ะ
ตอนที่สูญเสียกระทันหัน
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นจุกจิกก็เป็นหวานหวาน
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็นิชราก็เป็นอรุณภา
อรุณภาค่ะ
นามสกุลก็เปลี่ยนเหมือนกัน
เปลี่ยนค่ะจากมานะวานิชเป็นพานิจจรูนค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมลองนึกดูว่าหนูหวานหวานเล่นละครเรื่องอะไรมาบ้าง หน้าหวานมาก
หวานมากสวยหวาน
ใช่ไหมขวัญขวัญ
นี่ถ้ายังถ้าถ้าหวานหวานยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลนะจะแนะนำเป็นหวานหวานเก่งทุกทางแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นลูกเป็นหลาน
เป็นหลานเลย
โอ้
ไม่นามสกุลเขาดี
อันนี้จะยิ่ง อ๋อดีแล้วดีแล้วแต่เปลี่ยนแล้วก็โอเคไง
ค่ะ จริงค่ะ
เออ
ดีแล้วเพราะทุกอย่าง perfect แล้วตอนนี้
เล่นละครเรื่องอะไรบ้างอ่ะทบทวนกันท่านผู้ชม
เรื่องแรกก็ขุนศึกค่ะรับบทเป็นขุนศึก
ขุนศึกเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นแม่สีเมืองค่ะ
ตอนนั้นอีกลุคหนึ่งเลย
ใช่ค่ะเรียบร้อยมากเลยค่ะ
นั่นแหละฮะจำได้ไหมฮะท่านผู้ชมฮะ
เรียบร้อยสุด
ไหนคะยังหาหวานหวานไม่
ดูภาพ
ๆเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหวานแอบดูตัวเองก่อน
เจอค่ะ สบายสีไหนคะ
สบายสีเดี๋ยวนะคะ
นั่นแหละฮะ
สีส้มนี่ปะคะ
ข้างหลังพี่โดนัทใช
นี่ทีมงานวั
อ๋อหลัง
่
นหลังเลือกภาพให้มันเจาะออกมาหน่อยนะฮะนี่จะมาเล่นเกมกันหรือยังไงกันเนี่ย
โดนัทโอเค
ใช่ไหม
จากนี้ค่ะใช่ค่ะนิชาแต่งงานพี่พลอย
แต่เขาก็สวยหวานเนอะตอนนั้นก็จะเป็นแบบไทย
เราต้องมาค้นหาบุคคล
ไทยๆค่ะ
อ๋อ
ใน
ๆนี
นี่
ภาพและนี่คื
อันนี้
่
อ
นี่
อันนี้คือไฟในวายุที่กำลังฉายอยู่ค่ะวัน
ค่ะ
ค่ะ
พุธพฤหัส ค่ะ อันนี้เล่นกับพี่ต่าย
คุณน้อยก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นสิคะ
อืม
ว่าคุณน้อยไม่ได้เป็นอย่าง
เป็น working woman ค่ะเจ้าของไร่ชา
นี่ยังไง เป็นยังไงคุณคุณหน่อยหน่อย
คือคือจะบอกเอาน้องมาเนี่ยเป็นความคิดที่ถูกแล้วเพราะว่าคือพวกเราอายุเฉลี่ยมันจะเยอะเกินไปหน่อย
เหมือนทีมฟุตบอลน่ะ
มันจะมีแต่แบบพวกป้าๆอะไรอย่างเงี้ยหวานๆมาโอเค
นี่นี่นี่แล้วคนนี้เขาไม่ได้มาเขารู้สึกยังไง
โอ้ย
ไม่ได้มาดีแล้วพักผ่อนฟ้า
ดูอยู่ที่บ้านแน่เลย
ค่ะ
วีโอ
ไม่แต่ว่าก็เลยเอามาลองดู
ค่ะ
ค่ะ
ดูว่าจะไหวไหม
อือฮึค่ะ
ไหวอยู่แล้ว
กลัวไหมกลัวรังสีอำมหิตไหมแถวนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะพี่ทุกคนเก่งมาก
ไม่มีเลยน่ารัก
เพราะหวานก็ตื่นเช้ามาดูข่าวอยู่แล้ว ตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
อ๋อ
อ่ะ
แต่ของขวัญไม่ดุ
ใช่ ไม่ดุค่ะ ไม่ดุ
บายบายก็ยิ่งใจดี
ค่ะ
มีหน่วยหน่วยนะคะ
นี่อะไรกันเนี่ย
มีโหดอยู่ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวด้วยนะคะเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ผลงานเรามีอะไรยังไงต่อ
ก็ล่าสุดก็มีสีข่าวสีสันบันเทิงค่ะ แล้วนอกนั้นก็จะมีรายการ
อืม
The Poll นะคะ แล้วก็จะมีงานจักรยานเยอะมากช่วงนี้เพราะว่าหวานปั่นจักรยานด้วย
อืม
ก็จะมีติดต่อทั้งสัมภาษณ์
อืม ค่ะ
โอ
ถ่าย้แบบเอ่อทัวร์ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอแฟนคลับ
อยากจะเล่นละครบทแนวไหน
ละครบทแนวไหน
บอก บอกป๋าหนุ่ย
หน่วยหน่วยพร้อม
ล่ะคะแนแนวไหนมีเสนอไหมคะ แนวอะไรดีคะ
ที่ว่าแถวนี้มีแต่พวกแนวตบจูบ
อะไรนะคะ
เออ
ดูเนี่ยดูดูปากคอ
คือหัวมุมนั่นน้องต้องระวังให้ดีเลย
อืม
ไม่อยากเล่นละครแนวไหน
อยากเล่นแนวที่จริงก็อยากลองดราม่าเหมือนกันนะคะหมายถึงดราม่าที่อารมณ์เข้มข้น
ดราม่า
เพราะว่าอยากรู้
ร้องไห้น้ำตาจะเป็นสายเลือดหรือแม่งก็แสดงหน้าตาแสดงออกทางหน้าตาอย่างเข้มข้น
ค่ะ ค่ะ อยากลองดูเพราะว่าตอนที่เล่นขุนศึกอะค่ะ ฉากตอนจบที่อาเอกสรพงษ์ชาตรีตายอะค่ะซึ่งในเรื่องเล่นเป็นพ่อหวานรู้สึกว่าหลุดตอนที่เราร้องไห้หรือเราแสดงอารมณ์เนี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ชอบ
นี่เป็นยังไงเห็นไหมแต่วันนี้ลองเป็นพิธีกรดู
อืม ค่ะได้ค่ะ
นี่พี่ทำตามคำสั่งของคุณประวิตรมาลีนนท์
เหรอคะ
จริงๆก็ไม่ไม่ได้เจาะจงแต่หมายถึงว่าให้พยายามที่จะหาพิธีกรรุ่นใหม่ๆเข้ามาเสริมมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นน้องหวานวันนี้เป็นไงผ่านไหม
อ๋อค่ะ
ผ่าน
น้องก็สบายอยู่แล้ว
ผ่าน
เสียงเพราะด้วยนะคะเนี่ยฟัง
ใช่แล้วหน้าก็
นะ
เพลิน
หวาน
ค่ะ